บาลที่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะคะในฉนวนกาซาก็คืออัลชิฟานั่นเองค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในกองทัพอิสราเอลก็ไปปฏิบัติการอยู่นานประมาณสองสัปดาห์เพราะว่าเชื่อนะคะว่าจากหน่วยข่าวกรองที่อิสราเอลได้รับเนี่ยบอกว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยกลับไปใช้โรงพยาบาลอัลชิฟาเป็นฐานที่มั่นทั้งๆที่กลุ่มฮามาสแล้วก็คนในโรงพยาบาลเนี่ยปฏิเสธนะคะว่าไม่มีนักรบแม้แต่สักคนเดียวในโรงพยาบาลแต่ถึงกระนั้นในอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างต่อเนื่องจนวันนี้ถอนกำลังเรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้สภาพของโรงพยาบาลอัลชิฟาก็เหลือแต่ซากค่ะ เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะคะอิสราเอลเนี่ยเปิดปฏิบัติการบุกโรงพยาบาลอัลชิฟาเป็นครั้งที่สองหลังมีรายงานว่าแกนนำฮามาสเนี่ยกลับไปใช้พื้นที่เป็นฐานโจมตีอิสราเอล ซึ่งกลุ่มฮามาสแล้วก็แพทย์ในโรงพยาบาลนะคะปฏิเสธอย่างที่บอกไปว่าไม่มีนักรบติดอาวุธอยู่ในโรงพยาบาลสักคนล่าสุดกองทัพอิสราเอลระบุในแถลงการเมื่อวานนี้นะคะว่าทหารอิสราเอลเนี่ยปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลอัลชิฟาไปแล้วโดยสามารถสังหารนักรบฝ่ายศัตรูได้อย่างน้อยสองร้อยคนรวมไปถึงยึดอาวุธระเบิดมีเอกสารข่าวกรองแล้วก็มีเงินสดเป็นจำนวนมาก
במהלך הפשיטה
นอกจากนี้ยัง สามารถป้องกันไม่ให้เกิดอันตราย
מצאנו אמל"ח רב
กับพลเรือนผู้ป่วยแล้วก็ทีมแพทย์
שהוסתר בין ציוד רפואי
ด้วย
שהיו בבית החולים.
ภาพที่ถ่าย หลังจากที่กองทัพอิสราเอลถอนกำลังออกไปนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพเต็มๆจะเห็นเลยนะคะว่ามันเหลือแต่ซากจริงๆอาคารผ่าตัดหลักของโรงพยาบาลอัลชิฟาซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องผู้ป่วยฉุกเฉินแล้วก็อาคารที่อยู่ใกล้ๆกันซึ่งเป็นที่ตั้งผ่าตัดทั่วไปแล้วก็ยังมีแผนกศัลยกรรมกระดูกคือตอนนี้แทบไม่เหลือตึกแล้วนะคะไม่เหลือความเป็นอาคารแล้วก็คือถูกทำลายยับเยินไปหมดนี่ภาพข้างในอย่างที่เห็นขณะที่ชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคนก็รีบเข้ามายังพื้นที่รอบๆโรงพยาบาลเพื่อสำรวจความเสียหายในย่านที่พักอาศัยที่อยู่รอบๆนะคะซึ่งสื่อปาเลสไตน์เนี่ยรายงานอ้างจากนายมามูดบาซาวนะคะนายมามูดบาซาวเป็นโฆษกหน่วยงานป้องกันพลเรือนในกาซาซึ่งควบคุมโดยฮามาสบอกว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยทำลายทุกอย่างจริงๆคือทำลายทุกแผนกทุกอาคารแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดในโรงพยาบาล
במהלך הפעילות.
ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขกาซานะคะซึ่งบริหารงานโดยกลุ่มฮามาสค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่พบศพหลายสิบศพเลยทั้งในแล้วก็รอบๆโรงพยาบาลอัลชิฟาซึ่งตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่สามารถจะให้บริการได้อีกต่อไป ขณะที่แพทย์คนหนึ่งนะคะบอกกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บกู้ศพได้มากกว่า ยี่สิบ ศพแล้วหลายศพนะคะถูกบดขยี้โดยยานพาหนะที่ถอนกำลังออกไป สำหรับฝ่ายที่สนับสนุนกองทัพอิสราเอลนี่เป็นหลักฐานความคืบหน้าที่กองทัพทำได้ระหว่างสงครามแล้วก็เป็นความสำเร็จด้านยุทธวิธีด้วยการจู่โจมศัตรูอย่างหนักหน่วงแบบไม่ทันตั้งตัวขณะที่โฆษกกองทัพอิสราเอลนะคะพูดถึงปฏิบัติการครั้งนี้บอกว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จที่สุดจนถึงตอนนี้เมื่อพิจารณาจากจำนวนฝ่ายศัตรูที่ถูกสังหารแล้วก็จับกุมรวมไปถึงข้อมูลข่าวกรองที่รวบรวมได้ แต่ว่านักวิเคราะห์หลายคนนะคะมองบอกว่าการบุกจู่โจมโรงพยาบาลอัลชิฟาครั้งที่สองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงข้อบกพร่องในยุทธศาสตร์ทางทหารของอิสราเอลสำหรับสงครามนี้ ซึ่งทำให้นักรบฮามาสแล้วก็กลุ่มยิฮาดอิสลามปาเลสไตน์กลับไปตั้งหลักได้ หลังจากที่อิสราเอลนะคะถอนกำลังออกจากพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาค่ะ